วัสดีครับผมลัคนาที่ 11 นะครับลัคนามีนนะครับ 17 พฤศจิกาจนถึงมา 17 ธันวางวดนี้มีนมาเกือบโลนะครับลองบวยนะครับไม่มีคนดูนะครับผมแต่คนเขาเยอะนะแต่เขาไม่มีคนดูสงสัยเราจะบรรยายไม่ดีเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องแบบพิจารณาตัวเองโดยการที่จะไม่ต้องทำเพจนี้อีกต่อไปแล้ว <laughs> โชคดีอะโชคดีไม่ต้องทำเป็นข้ออ้างที่ดีมากเนาะก็คือทำไม่ดีไงทำคลิปได้ไม่ดีไม่แบบเร้าใจก็เลยไม่ต้องทำเพราะว่าไม่มีคนดู เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วสบายกู เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนบอกว่า มีพวกหนึ่งก็จะบอกว่า ใช่ถูกต้องแล้วครับทำที่ไม่ได้เรื่องเลยครับไม่ได้เห็นแม่นเมื่อเลยไม่ต้องทำนะครับดีแล้วขี้เกียจดูไก่พวกที่สองอาจารย์ไม่อยากจะดูจังเลย <laughs> กูก็มโนไปอย่างนั้นแหละครับเนาะ <laughs> ว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าเราทำออกมาเป็นหลักของการที่ทำให้คุณได้รู้จักดวงชะตาแล้วก็ได้รู้จักเรื่องของดวงดาวเนาะเราไม่ได้อาจทำแบบแนวสไตล์ของคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ อารัมภบทไปเกี่ยวอะไรปะวะ ไปดูกันครับผมแล้วก็ด้านราศีมีนนะครับตั้งตนุไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับผมเพราะนั้นเราเห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยดาวสี่ดวงเนี่ยที่เป็นดาวใหญ่ๆเนี่ยมีดาวเสาร์ที่ตกตัววินาศละเรื่องของกระดูกขาและเส้นเอ็นนะกระดูกเส้นเอ็นแม่สุขภาพของแม่อะไรเงี้ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เสาร์อยู่ตรงไหนเอ่ยเสาร์ไม่ระวังอยู่ในเรือนมรณะโอ้โห โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกระดูกและเส้นเอ็นนะต้องระวังไว้เลยนะครับคนลัคนา มีนนะและ5กับ7 5กับ7มันก็โยกเข้าหากันเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะรถชนได้จริงนะมนินเนาะเนี่ย5กับ7มันก็อยู่ด้วยกันไง นะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะรถมันจะมาชนคือเกิดความบาดเจ็บได้อะเพราะว่ามันมีเสาอยู่ตรงนี้ไงนะครับแล้วพฤหัสเองแปลว่าอะไรครับพฤหัสเองแปลว่า ความรู้แปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าสติปัญญาใช่ไหมสติตอนนี้ไปไหนจ๊ะ <laughs> สติไปอริแล้วยิงเข้าหาใครครับ เนาะเห็นไหมครับเรื่องนวางบางทีมันก็สำคัญเนาะ เรื่องนวางบางทีก็สำคัญเนาะบางคนบอกว่า ที่ผมเขียนบรรยายในเพจเนาะเพจของ Guardian Angel นะไม่สำคัญเลยไม่อะไรเลยตอนนี้เริ่มมาเขียนนวางให้คุณได้รู้จักคำว่านวางรู้จัก characteristic ที่แท้จริงของดาวนะครับใครก็เข้าไปติดตามในเพจของ Guardian Angel ได้นะครับผมตรงนั้นก็จะเขียนเป็นบทความให้ดูนะครับพยายามเขียนให้อยู่ตอนนู้นเราตั้งไว้ตรงนี้ฟังอีกทีนะมนินโดยเฉพาะมนินที่รถเพิ่งชนแล้วชนมาหลายรอบละ <laughs> เนาะเสาอยู่วินาศใช่ไหมกระดูกโครงสร้างใช่ไหมตกวินาศตอนนี้ไปอยู่ไหนครับอยู่มรณะใช่ป่ะโครงสร้างเป็นมรณะพฤหัสเองตกกระดุมพระความรู้สติปัญญาผู้ใหญ่ช่วยอยู่ไหนครับอยู่อริครับสติปัญญาไปอริไง กระดุมพระไปอริไงเข้าใจยัง ไอ้พวกสติปัญญาที่ใช้มันแบบว่าต้องมีอุปสรรคศัตรูคนที่จะมาช่วยเรื่องของการเงินผู้ใหญ่มันต้องมีอุปสรรคศัตรูต้องทำเสียงแบบนี้เนาะเสร็จแล้วมันโยกเข้าหากันมันไปแอบโยกเข้าหากัน อ้าว มันกินบนเรือนถ่ายบนหลังคาปกติมันก็โยกเข้าหากันอยู่แล้วแต่มันเป็นโยกเป็นวินาศกระดุมพระวินาศกระดุมพระแปลว่าอะไรวินาศกระดุมพระแปลว่าวินาศเรื่องการเงินไงมีเรื่องเสียเงินถูกป่ะแล้วมันแอบไปอลิมรณะกันอีกเห็นป่ะ เนี่ย5 กับ 7เนี่ยไอ้คู่เนี้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเวลาทำนายออกมาพอเจอนวางเข้าไปมันน่าจะบอกอ๋อเอาชิบหายหาย <laughs> มันน่าจะบอกอะไรบางอย่างใช่ป่ะเอาหายไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะ กลับมาใหม่ ตายแล้ว ตายแล้ว ดันไปเขียนบนอันนี้ <laughs> ชิบหายแล้วไปเขียนบนนั้นทำไมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลบออกได้ เนาะเพราะฉะนั้น นี่เพราะมันนินคนเดียวเนี่ยทำให้เขียนผิดเลย <laughs> โทษเขาอีกราหูย้ายทับลัคนาครับผมเนาะตอนนี้ หลักใหญ่ใจความเลยราหูทับลัคนาแล้วราหูเป็น นวางอยู่ที่ตัวเองด้วยตัวตนไส้ของมันอยู่ตรงนี้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นราหูทำงานหนักไหมทำงานหนักแน่นอนราหูเรื่องอะไรครับเรื่องของความแปลกแตกต่างความไม่เหมือนใครราหูคือเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลงราหูคือเรื่องของไหวพริบการแก้ปัญหาราหูคือเรื่องของการเคลื่อนที่การเดินทางทำไมราหูแปลว่าเรื่องของรถยนต์แล้วรถยนต์มีปัญหาดูสิครับมันโยกเข้าหาใคร มันโยกเข้าหาใครมันโยกเข้าหามนุษย์ยูมนุษย์ยูเป็นศูนย์ศูนย์เป็นการปิดสกัด แปลความได้ไหม แปลความได้ เพราะว่ามนุษย์ยูคือไม่มีอะไรเลยมนุษย์ยูอาจจะเข้าไปทำลายราหู ทำลายการเคลื่อนที่ไง มนุษย์ยูแปลว่าหยุดไปทำลายราหูที่เคลื่อนที่มันก็เลยหยุด อะไรเงี้ยใช่ไหม มันเลยหยุดมันเลยเบรกเมื่อกี้เบรกไม่ทันหายใจไม่ออก <laughs> ประมาณนั้นนะครับเพราะนั้น นี่ไงบอกว่ารถมันจะชนได้ไงในเมื่อราหูมันดี ใช่ป่ะราหูมันดีอ่ะอาจารย์บอกว่าราหูดีแปลว่าเรื่องของรถยนต์เป็นเรื่องของการเปลี่ยนรถได้มันมีมนุษย์ยูอยู่ไง มนุษย์ยูมันอยู่แล้วมนุษย์ยูไปไหนจ๊ะ มันแอบมาวินาศน่ะ <laughs> แล้วดูมันวินาศวิ่งเข้าหา570เข้าสูตรเลยปะ เคยจำได้ป่ะ570คือกกอะไรไม่ใช่ก๊กแต่เป็นกลุ่มมรณะใช่ไหม นี่ไง มันเข้ามารวมกันอย่างนี้ไง เข้าใจยังครับ <laughs> ว่าไอ้ดาวใหญ่ที่เราเห็นน่ะ หน้าตามันแบบว่าโอ้ดูสะสวยแต่จริงๆแล้วมันซ่อน พฤหัสมันไปตกอยู่ในอริในช่วงนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่ที่มาช่วยเหลือเราอาจจะเข้ามาเป็นศัตรูกับเราเสาเป็นวินาศอยู่แล้วเข้ามาวินาศมรณะกับเราเนาะทำให้เกิดการ ไอ้นั่นขึ้นสูญเสียขึ้นบาดเจ็บขึ้นได้ราหูอยู่ตัวเราแล้วอ่ะก็เป็นความวุ่นวายของเรามนุษย์อยู่กับใครครับอยู่สัตว์ชะเป็นเรื่องของชาวบ้านอาจจะแบบว่าเราไม่มีเพื่อน เราไม่มีเพื่อนหรือเรามีเพื่อนเยอะแยะมากมายแต่เราไม่รู้ว่าใครที่จะคบหาเราได้หรือว่าจริงใจกับเรามนุษย์ยูที่อยู่สัจชะจะทำหน้าอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นคนลัคนาไหนก็ตามเมื่อมนุษย์อยู่ในเรือนของสัจชะนั่นหมายความว่าคุณมีหนึ่งคือเพื่อนมากแต่คุณหาคนที่เข้าใจคุณได้น้อยมากหรือสองคือมันก็แปลความว่าไม่มีเพื่อนเลย แค่นั้นเองก็แปลความในแนวเดียวกันคือ โสด <laughs> มึงมาโสดยังไงวะ โสดนั่นแหละนะแล้วราหูวิ่งเข้ามาเจอกับมนุษย์ยูแปลว่าดื้ออีก แปลศูนย์ก็แปลว่าดื้อใช่ป่ะศูนย์อยู่ในสัจชะคนรอบข้างใช่ไหมคนรอบข้างไปวินาศไง มีปัญหาอะไรเพื่อนช่วยไหมไม่ช่วย ประมาณนั้นเพราะอะไรเพราะว่า อะไร <laughs> เพราะว่าเกตมาปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่เพื่อนอาจจะมาช่วยก็ได้นะ ได้ครับ ถ้ามนุษย์ยูอยู่ดวงเดียวเพื่อนไม่ช่วยเพราะมนุษย์ยูแปลว่าไม่มีเข้าวินาศมีก็ไม่ช่วย แต่พอดีมีเกตอยู่ตรงนี้เข้ามาช่วยเกตเป็นสาชะมีเพื่อนช่วยหรือช่วยเพื่อนเพราะนั้นก็โยกเข้ามาหาเราได้เพราะนั้นก็มีเพื่อนช่วย เนาะราหูอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนแปลว่ามัวเมากับหุ้นทองและหุ้นส่วน เนาะคนลัคนามีนมัวเมากับกำลังได้ปลื้มกับคนรักได้ปลื้มเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะถามว่าการเงินดีไหมดีเนาะก็คือสุขย้ายเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าดีความรักถือว่าดีความลุ่มหลงดีไหมดีเลิศ ประมาณนั้นเพราะว่าอะไรความหวาดระแวงคือ7วินาศ7มันไปวินาศไง7คือความหวาดระแวงความสงสัยความระวังตัวไปวินาศก็ไม่วินาศนั่นเองเข้าใจยังไปวินาศก็ไม่ระวังตัวเท่านั้นเอง1 4 3อยู่ในเรือนของสุภะมาละเรื่องที่เราต้องคุยกันนั่นคือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของอะไรเอ่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดดาวอาทิตย์นั้นคือเรื่องของ การงานความมีเกียรติความรับผิดชอบแต่อยู่ในเรือนสุภะนั้นเป็นพินทุบาทนั้นคือคิดมากคิดเยอะไม่ลงมือทำมันก็จะกลายเป็นคิดมากคิดเยอะต้องลงมือทำนะครับดาวพุธนั้นก็เป็นดาวพินทุบาทที่อยู่ในเรือนสุภะเช่นเดียวกันคิดมากคิดเยอะจะเจรจาค้าขายนู่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้ทำถ้าไม่ลงมือที่จะเจรจาดาวอังคารก็เป็นดาวที่อยู่ในเรือนสุภะแล้วจะตีความว่าหน่อยเนาะหน่อยคิดมากคิดเยอะนู่นนี่นั่นนะ1 3แปลว่าความสับสนโอ้โหคิดมากแล้วยังต้องมาเจอความสับสน3 4กล้ากล้ากลัวกลัวได้ไหม เพราะว่า3เป็นเกษตรบดีจริงๆกล้านะพุธอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ากล้าได้กล้าเสียก็ได้กล้าเสียแต่พุธดันเป็นพินทุบาท ก็เลยแบบกล้ากล้ากลัวกลัว1 4คือการทำสัญญาข้อตกลงแต่การทำสัญญาข้อตกลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตั้งใจที่จะทำโปรเจกต์นั้นแล้วก็พูดคุยวางแผน มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการที่คุณจะทำสัญญาข้อตกลงนั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าในช่วงนี้ดาวของคนลัคนา มีน ก็อยู่ในเรือนของการคิดมากคิดเยอะนะครับ1คิดมากเนาะ4คิดมาก3หน่อยนะครับ7ระวังสุขภาพ8คิดแปลกและแตกต่าง5คือใช้ความรู้ความสามารถเกตมีผู้คนเข้ามาคอยช่วยเหลือเราหรือเราไปช่วยเหลือเขามนุษย์ยูอาจจะตีความว่าไม่ได้สนใจอะไรเนาะมีเพื่อนมากมายนะครับสุขปัตตนิ สวยและรวยพออยู่แต่เป็นสุขนิดเนาะแต่เป็นสุขนิดเพราะฉะนั้นไอ้คนที่สวยและรวยอาจจะเป็นตัวคนนู้นไม่ใช่ตัวเราอาจจะเป็นคู่ครองของเราอะไรประมาณนี้นะครับไปต่อที่ในช่วงที่2กันนะครับช่วงที่2เองนั้นบอกว่าเป็นดาวอะไรย้ายครับดาวพุธย้าย24พฤศจิกายนจนถึงประมาณ7ธันวาเนาะดาวพุธเป็นปะที่ไหนปะที่กัมมะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของ การเจรจาการค้าขายการสื่อสาร คนลัคนามีนต้องระวังการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเพราะว่าพุธมันคือการสื่อสารไงแล้วมันมาอยู่ในเรื่องของกัมมะการกระทำที่ออกมาในรูปแบบของคำพูด การทำสัญญาข้อตกลงอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะครับการสื่อสารของเราต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นพุธปะเราจะหาใครมาช่วยในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะขอร้องเขาได้ยากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องระวังคำพูดนะถูกละนะแล้วก็ไปต่อในช่วงที่3กันในช่วงที่3เองก็จะมีดาวศุกร์ย้ายนะครับศุกร์ย้ายเข้าตรงไหนเอ่ย ไม่อยากให้มันเข้าเลย เพราะว่าศุกร์จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรบดี1ธันวาจนถึงประมาณ26ธันวาเร็วด้วยแต่มันเร็วเนาะโอเคให้มันย้ายเข้ามาแล้วมันตกเลยอะไรครับมรณะมรณะเรื่องของการเงินมรณะเรื่องของความรักเนาะความรักอยู่ดีๆอ้าวทำไมหายไปไหนเงินอยู่ดีๆอ้าวทำไมหายไปไหนเนาะ มันอาจจะมาจากการมัวเมาลุ่มหลงคราวที่แล้วป่ะ อาจจะมาจากการมัวเมาลุ่มหลงที่สะสมมาตอน6เป็นนิดอยู่ตรงเนี้ยพอ6ย้ายเข้ามา โป๊ะเชะ เนาะเกิดผลทันทีทันใดเห็นผลเลยว่าอ๋อผลมันมาจากเรื่องตรงนี้เหรออะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราไปมัวเมาไปแบบว่าโดนเขาหลอกไงรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก แล้วอะไรเนาะ <laughs> อะไรต่อก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาด่าไม่ให้ร้องเพลงอ่ะเนาะเพราะนั้น8ราหูความมัวเมาลุ่มหลง6คือ6นิดไงไปหลงคู่หลงครองใช่ป่ะเช่นใน Facebook ไปแบบว่าพวกที่แบบว่าเข้ามา add ใหม่อ่ะเนาะเคยเจอป่ะ add เข้ามาเป็น friend อ่ะเสร็จแล้วก็รักมากรักที่สุดว่าแต่วันนี้จะลงทุนเหรียญอะไรดีอาชีพหายเลย <laughs> เนาะรักมากรักมากเลยคุณหน้าตาดีมากคุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยยืมสัก500ได้ไหม โอ้ได้ค่ะแต่บอกรักหนูนิดนึงนะ โอเคให้5,000โอเค อีสวยอีรวยมากพอสุกย้ายปุ๊บชิบหายวายปวกทันทีเนาะ นี่แหละผลของการเล่น Facebook ผลของการที่แบบว่าเจอมิจฉาชีพหลอกเพราะเจ็ดตกวินาศไงไม่ระวังตัว ใช่ป่ะพฤหัสไปตกอริไงใช่ป่ะวิพฤหัสย้ายมาปุตตะละเขามีสติมีสติแล้วมีสติแล้วไปกี้พฤหัสอยู่อริจำได้ป่ะ ยังไม่มีสติเนาะตอนนี้พฤหัสย้ายเข้ามาเป็นปุตตะละมีสติละ ประมาณนั้นแหละครับ เนาะ <laughs> นี่มันเพจดูดวงหรือมันเพจดาวอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาดูดวงล่วงหน้าเนาะเขาเลยบอกให้ระวังนะระวังเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ซ้ำเติมคนโดนมิจฉาชีพหลอกนะเว้ย เนาะพวกกูก็เคยโดนหลอกมาแล้ว <laughs> ประมาณนั้นเคยโดนหลอกกันแล้วทุกคนแหละจนทุกวันนี้ขี้เกียจรับสายละแม่ง ใช้คำว่าแม่งได้เนาะไม่หยาบคายเนาะแม่งโทรมาทั้งวันเบื่อเหลือเกิน หาว่าไปติดหนี้กรุงเทพกรุงไทยกรุง นู่นนี่นั่นแบบอยู่นครนู่นนี่นั่น บางทีก็จะมาแบบว่าคุณเคย ส่งของศุลกากรไหม วางแม่งเลย วันนั้นเจออีกตัวหนึ่งเลขแม่งต้อง15หลักขึ้นไปอ่ะโอ้ยเลขใครวะวางสายครับไม่ต้องรับนะครับเพราะนั้นมิจฉาชีพตอนนี้ระวังมากที่สุดนะเพราะมีคนมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดีไหม <laughs> เนาะมีน้องคนหนึ่งก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย โดนอีกแล้วอะพวกแชร์หวยแชร์หุ้นอะไรพวกเนี้ยพวกไม่ใช่แชร์หุ้นอะพวกแชร์ทองอะ คืออันนี้ก็คือแบบว่า น้องก็มาเล่าให้ฟังจริงๆเนี่ยว่าแม่เขาก็โดนเนาะก็โดนแบบว่าเหมือน วันนี้ลงทุน10,000ได้คืนมา 2,000 วันรุ่งขึ้นก็เลยลงทุนไป 40,000 ได้คืนมา 20,000 อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็เลยแบบว่ามันคือแบบโอ้ยมันรายได้ดีอ่ะมันแบบว่าผลกำไรดีงามอ่ะก็เลยแบบลงทุนไปล่อไปเป็นล้านครับ เนาะต้องระวังนะคนแก่ที่บ้านคุณต้องบอกคนแก่ที่บ้านด้วยนะว่าบางทีเนี่ยมันมาในรูปแบบนี้จริงๆบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วส่วนใหญ่คนที่โดนหลอกเนี่ยลองดูสิเป็นคนแก่คือเขาไม่ ตามไม่ทันพวกนี้จริงๆขนาดเราวัยรุ่นเนาะเรายังแบบว่า อะไรวะ รับสายแล้วกูไปติดเงินกับมึงตรงไหนวะบางทีเราก็มีเดือดนะเราต้องโทรเข้าไปหาธนาคารบางทีแบบมันให้เบอร์ธนาคารมา ใช่ป่ะ เราก็ไปโทรติดกับดักมันอีกอะ <laughs> นั่นคือสตินะต้องระวังเอาไว้เพราะฉะนั้น <laughs> ไปถึงไหนแล้ววะ <laughs> ลัคนามีนในช่วงที่4เนาะ7 ธันวาคมจนถึงประมาณ9 มกราคมปี67เลยเป็นดาวพุธพักเนาะพักในเรือนสุภาพกำลังคิดมากคิดเยอะเนาะประมาณนั้นนะครับ ได้สาระอะไรจากการฟังคลิปนี้ป่าวะ <laughs> ได้ต้องได้แน่นอนนะครับอย่างน้อยก็รู้ว่า จะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นการย้ายของดาวเนาะถือว่าดาวย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนเนี้ย คิดมากคิดเยอะคิดมากคิดเยอะเนี่ยวนๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับก็ไม่มีหลายเดือนนี้มีดาวอยู่แค่นี้แหละสวัสดีครับ